อันนี้เนี่ย ก็เป็นการเชื่อมสัมพันธ์กับประเทศพม่านั่นเองเพราะว่าลุนตยานั้นเป็นเป็นสิ้นของพม่านะคะ ในสมัยโบราณเนี่ยบุคคลธรรมดาทั่วไปก็ไม่สามารถที่จะใส่สิ้นแบบนี้ได้นะคะถ้าเป็นชาวบ้านก็จะใส่สิ้นธรรมดาที่เรียกว่าสิ้นตา นะคะพอมีลวดลายหรือมีตีนจกขึ้นมาเนี่ยก็ก็หมายความว่าคนเหล่านั้นต้องมีฐานะ มียศศักดิ์มีฐานันดรศักดิ์อย่างเงี้ยนะคะ ค่ะนี่ก็ลักษณะของสิ้นนี้นะคะ สิ้นจกวิเศษเมืองน่านนะคะ เป็นผ้าไหมสวยงามมากเลย เขาก็ว่ากันว่าเป็นความงดงามของนางพญาผ้าสิ้นอย่างหนึ่งเลยนะคะของทางภาคเหนือนะ อันนี้ก็จะสวยในลักษณะของคือมันมีการผสมผสานนะคะของ ราชสำนักเชียงตุง มาผูกพันกันเพราะว่าอยู่เขตใกล้เคียงกันมีสัมพันธ์กันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสวยงามแบบนี้ ลักษณะสิ้นแบบนี้นะคะก็เรียกว่าสิ้นไหมคำนะคะหรือว่าสิ้นสิ้นบัวคำหรือสิ้นบัว ซึ่งในช่วงในช่วงรากนักคราเราจะเห็นว่าเป็นที่นิยมมากเลยนะคะสิ้นนี้ แต่คนนี้ไม่ใช่นางเอกรากนักครานะคะแต่ว่าใกล้เคียงอะค่ะความงามอะค่ะ นะคะก็ก็สวยงามมากนะคะจะเป็นลักษณะของ ในอดีตนะคะของบุคคลชั้นสูงในราชสำนักแต่งกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าความเป็นมาของความเป็นล้านนา เขาก็มีความเป็นมาที่ เนิ่นนานมาแล้วเนี่ยอันนี้อลังการสวยงามมากเลยก็คือสิ้นราชสำนักเชียงใหม่นะคะ ถ้าในอดีตเราจะไม่สามารถนำสิ้นแบบนี้คนธรรมดาไม่สามารถนำมาใส่ได้แต่ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ ก็สามารถเอามาใส่ได้แล้วนะคะสามารถนำมาใส่ได้ให้สวยงามดูหรูหรานะคะ ก็แสดงความเป็นล้านนาของเราชัดเจนเลยค่ะทางเหนือของเรานะคะ สำหรับชุดต่อไปนี้จะเป็นชาติชาติพันธุ์นะคะเพราะว่าพูดถึงทางทางภาคเหนือของเราเนี่ยก็จะมีชาติพันธุ์ต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็กลมกลืนกลายเป็นคนไทยไปแล้วที่นี่ก็คือไทยลื้อนะคะนี่เป็นการแต่งแบบเบ้าของไทยลื้อซึ่งซึ่งจะมีมากๆอยู่ทางเชียงรายทางเอ่อพะเยาเชียงคำนะคะนี่นี่ แล้ว แล้วก็จังหวัดน่านเชียงใหม่ก็มีค่ะ สำหรับสำหรับเอ่อ ท่านนี้นะคะท่านเป็นช่างฟ้อนที่สวยงามด้วยค่ะ เป็นชุดเบ้าไทยลื้อนะคะ เราเราก็จะได้เห็นนะคะว่าความความงดงามนั้นก็จะมีพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากจากอดีต ภาพภาพเป็นการนุ่งแบบเบ้าในอดีตพัฒนาต่อมาแล้วนะคะ เราก็มีความคิดว่าเราควรจะต้องถ่ายทอดหรือว่าสืบสานสู่เยาวชนลูกหลานของแต่ละท้องถิ่นปลูกฝังให้เขารักในการที่จะนุ่งผ้าไทยนะคะตั้งแต่เด็กๆเด็กน้อยเลยนะคะ อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นคู่แม่ลูกนะคะ แล้วเด็กน้อยคนนี้เขาไม่ได้นุ่งเพื่อมาเดินแบบวันนี้นะคะเขานุ่งเขานุ่งอยู่ในชีวิตเขาเป็นประจำเลยอะค่ะ เนี่ยจะเป็นผู้สืบสานต่อไป นี่ก็คือการพัฒนารูปแบบการไม่ต้องเร็วมากก็ได้ค่ะช้าๆหน่อยให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆนะคะ เออเป็นการพัฒนารูปแบบการแต่งกายเข้าสู่ยุคปัจจุบันนะคะ เอาไป เอาไปเสริมเอาไปแต่งเพื่อให้เข้ายุคสมัยไม่จำเป็นว่านุ่งสิ้นแล้วมันจะต้องเชยนะ เท่ๆก็ได้ จะนุ่งเดินทางไปที่ไหนมาไหนไม่จำเป็นต้องไปวัดอย่างเดียวนะจ๊ะ นี่เท่ไหมเท่ก็ดูนะคะสิ้นอะไรก็ได้ค่ะสิ้นอะไรก็ได้เราก็หาเสื้อที่ทันสมัยมาใส่กับสิ้นตัวนั้นนะคะ เนี่ยอย่างเช่น นี่นะคะเห็นไหมคะนี่คือการแต่งในชีวิตประจำวันแล้วสวยไหมล่ะคะ นะคะทั้งคนก็สวยสิ้นก็สวยแล้วชุดก็สวยนะคะ นี่คือการแต่งแต่งในชีวิตประจำวันเลยไม่จำเป็นที่จะต้อง บอกว่ามันจำกัดนะนุ่งสิ้นไป ไหนๆไม่ได้ไม่จริงแล้วนะคะ นี่สวยงามดูดูดูสบายตานะคะ เป็นชุดลำลองที่จะไปไหนมาไหนก็ได้ค่ะ อ่านี่จำเป็นไหมต้องสูงวัยค่อยใส่ซิ่นดูนะคะ ไม่จำเป็นเลยสาวน้อยคนนี้นุ่งซิ่นแล้วดูน่ารักนะคะสวยงามนะคะซิ่นที่เขานุ่งก็ถือซิ่นบัวนะคะ หรือหรือจะเรียกว่าซิ่นไหมคำนะคะก็เป็นแบบที่สร้างขึ้นในยุคปัจจุบันนะคะถ้าเป็นไหมคำเก่าจริงๆหายากมากๆแล้วนะคะราคาก็สูงมาก นะคะอันนี้คือซิ่นที่เราก็ทำขึ้นมาใหม่โดยใช้รูปแบบของโบราณนะคะส่วนผู้แสดงแบบก็เป็นสาวยุคสมัยใหม่ อ่ะเนี่ยนะคะไม่จำเป็นที่คุณต้องเป็นคนสูงวัยเลยคุณเป็นสาวๆนี่แหละค่ะสวยงามมาก นี่ชุดของเธอนะคะเมื่อประยุกต์เข้ามาสู่ยุคสมัย ก็สวยงามแล้วก็ใช้ได้ในหลายโอกาสด้วยค่ะ ค่ะในในช่วงที่ ที่ละครอันที่จริงอ่ะชุดเหล่านี้ไม่ใช่ว่าตามละครนะคะละครน่ะมาตามแต่ว่าพอละครดังคนก็เลยหันมาสนใจเสื้อผ้าแบบนี้นะเสื้อเสื้อปักนะ หรือว่าซิ่นแบบนี้นะสำหรับซิ่นตัวนี้เรียกว่าซิ่นทำเคิบนะคะเป็นของจังหวัดน่านนะคะ ก็จะเห็นลักษณะของการสอดแทรกดิ้นเข้าไปให้แวววาวสวยงามมากค่ะ ซิ่นที่เห็นบนเวทีคือซิ่นจากภาคเหนือทั้งนั้นเลยนะคะคุณค่าของผ้าซิ่นภาคเหนือ เนี่ยค่ะสาวสวยคนนี้ ใส่ซิ่นภาคเหนือเหมือนกันเป็นซิ่นไทยลื้อนะคะของจังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงของนะคะ แล้วก็เอามาใส่กับเสื้อธรรมดาเสื้อทั่วๆไปเป็นชุดลำลองสวยงามมากเราก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องแต่งเป็นแบบแบบบ้าโบราณเสมอไปเพราะว่าการที่เรานำมาแต่งได้หลากหลายนั้นมันก็จะช่วยในการเผยแพร่ให้ออกสู่สังคมได้มากขึ้นในหลายรูปแบบ นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ คุณจะใส่ซิ่น ยังไงก็ได้นะคะ คุณคุณจะไม่สนใจเพราะว่าซิ่นคุณสวยค่ะ ซิ่นคุณสวยแล้วก็คุณสามารถจะไปประยุกต์ชุดให้ ออกมาในรูปแบบไหนก็ได้ อ่ะ ต่อไปนะคะอ่ะต่อไปนะคะ สำหรับ สำหรับท่านนี้ก็เป็นผ้าไหมนะคะแต่ว่าสิ่งผ้าที่ถืออยู่ในมือของท่านนั้น เป็นผ้าที่เป็นผ้าที่สอดแทรกด้วยเส้นเงินแท้เงินแท้ๆนะคะสอดแทรกเข้าไปในผืนผ้าคือเราอยากจะบอกว่า เมื่อเอ่อเมื่อเราสามารถนำผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆนิดนะคะเอ่อเมื่อเมื่อเมื่อเรานำผ้ามาแต่งประยุกต์ได้มากมายแล้วสำหรับคนที่มีความพร้อมที่อยากจะเก็บผ้าที่ที่ดูสูงค่า มีความพร้อมในการที่จะทำก็สามารถที่จะเก็บผ้าเหล่านั้นได้นี่คือผ้าตีนจกลับแล สอดแทรกด้วยเงินแท้ๆนะคะ ช่วยช่วยเดินมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะคะ คนที่โจนั้นก็เป็นคนที่ทอนั้นเป็นศิลปินทอผ้าชื่อว่าโจลับแลนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเจ้าของผ้าตัวจริง ค่ะ คุณผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นคนที่อยู่ที่เชียงใหม่นี่เองนะคะและชุด ที่จะขึ้นไปต่อไปนี้เป็นผ้าที่ ทอจากเส้นทองคำแท้ นะคะ เส้นทองคำแท้เป็นผ้าตีนจกลับแล ขอบอกราคาผ้าหน่อยนะคะราคาผ้าผืนนี้ห้าแสนบาทค่ะ นะคะทอโดยคุณโจลับแลแล้วคนที่นุ่งคือคุณมนัสลาเป็นเจ้าของผ้าทั้งสองผืนทั้งผืนที่เป็นทองและผืนที่เป็นเงินค่ะ คุณมนัสลาเดินทางมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อที่จะมางานนี้เลยนะคะ นี่คือผ้าตีนจกลับแลทอด้วยเส้นทองคำ ฝีฝีมือของโจลับแลนะคะและผู้ครอบครองคือคุณน้องมานัสลา ผ้าผืนนี้ห้าแสนบาทค่ะ คือคือ ถ้าเรามีได้ก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ความว่า อุ้ยฉันฉันต้องมีเงินไปซื้อห้าห้าแสนอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวดูดูอีกรอบหนึ่งนะคะดูความงามของผ้าด้วยแล้วก็ดูความงามของคนที่สวมผ้าด้วยนะคะอ่ะค่อยๆนะคะค่อยๆใจเย็นๆอ่ะให้ให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงามของผ้าผ้าทั้งหมดบนเวทีแห่งนี้ เป็นผ้าซิ่นของภาคเหนือทั้งสิ้นนะคะทั้งหมดเลยค่ะและผู้ที่เดินแบบอยู่บนเวทีนี้ก็เป็นสมาชิกของกลุ่มผู้หญิงนุ่งซิ่นที่ชื่อว่าบ้านซิ่นปันกันสวยแล้วก็เป็นเป็นคนทางภาคเหนือหมดเลยนะมันเป็นกลุ่ม สำหรับชุดของพี่มนัสลานั้น ท่านก็บอกว่า เครื่องประดับที่ท่านสวมอยู่นั้นเป็นทองแท้ของสุโขทัยนะคะซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องประดับทองคำมาก นะคะ นางแบบทั้งหมด นางแบบทั้งหมดนี้นะคะก็สวมซิ่นภาคเหนือนะคะ มีนายแบบอยู่คนเดียวค่ะ มีนายแบบอยู่คนเดียวเลยสุดหล่อของเรานะคะอยู่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เองเจ้า เดี๋ยวกลับไปตีโค้งนะเจ้า ต้องขอขอบคุณนางแบบทุกท่านนะคะที่สละเวลามา แสดงความงดงามของผ้าซิ่นภาคเหนือให้พวกเราได้ชมกันว่าผ้าบ้านเรางามขนาดไหนนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านปรบมือให้กับนางแบบของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคุณยุพากะจีรักษ์ด้วยนะคะ ผู้นำผ้าพื้นเมืองผ้าซิ่นสวยๆเหล่านี้ให้เราได้ชมกันในนามของกลุ่มบ้านซิ่นปันกันสวยค่ะท่านไหนที่อยากจะมีซิ่นสวยๆแบบนี้ หรืออยากจะไปชื่นชมซิ่นสวยๆที่เหล่าในแบบนางแบบนำมาแสดงในวันนี้นะคะ ก็เข้าไปดูในเพจ Facebook นะคะ น่าจะมีโอกาสได้เห็นหลายๆผืนหลาย ๆ แบบด้วยกันนะคะ จากกลุ่มบ้านซิ่นปันกันสวยนะคะ ตอนนี้ขอให้ทุกท่านนะคะได้ยืนถ่ายภาพร่วมกันบริเวณด้านหน้าเวทีด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมเดิน fashion show เรื่องผ้างามในชีวิตประจำวันนี้นะคะ ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย แล้วก็กระตุ้นการใช้จ่ายนักท่องเที่ยว ผู้ชื่นชอบวิถีชีวิตวัฒนธรรมศิลปะค่ะ ให้ได้สนใจแล้วก็ได้เห็นแรงบันดาลใจ จากการเข้ามาชม กิจกรรม showcase ผ้างามเล่าเรื่องเมืองเหนือ โดยมีร้านค้าชุมชนจากภาคเหนือนะคะจะแสดงนักท่องเที่ยวสัมผัสเรียนรู้ลองทำเวิร์กช็อปต่างๆ แล้วก็กิจกรรมการแจกของที่ระลึกภายในงานสำหรับผู้ที่ช้อปปิ้งครบ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่วันนี้นอกจากที่เราจะได้เห็นผ้าพื้นเมืองเหนือแล้ว เรายังเห็นผ้าพื้นเมืองนะคะ เป็นผ้าซิ่นสวยๆจากหลายจังหวัดในประเทศไทย แล้วก็จากหัวใจของกลุ่มคนที่รักผ้าซิ่นเมืองเหนือจริง ๆ ด้วยค่ะ ท้ายที่สุดนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านกับกลุ่มบ้านซิ่นปันกันสวยค่ะขอบพระ